Sakura Bag and Shoes Spa สวัสดีค่ะ คลิปนี้หญิงจะมา Review การขัดคาวไฮของน้องกระเป๋าหลุยกล่องใบนี้นะคะ ก่อนหน้านี้นะคะ คุณแม่ได้ส่งคุณน้องมา เพื่อทำความสะอาดคาวไฮค่ะ เพราะว่าคาวไฮดำมากๆเลยนะคะ ดำปิ๊ดปี๋เลยค่ะ ทั้งตรงที่จับตรงกุ้นตรงขอบนะคะ ดำมากเลยนะคะ แล้วก็หญิงก็ได้ทำการทำสปาให้คุณน้องค่ะ เดี๋ยวเราไปชม after กันเลยนะคะ นี่ค่ะหลังจากที่คุณน้องได้รับการทำสปาทำความสะอาดคาวไฮนะคะ มาดูกันเลยค่ะ ใกล้ๆนะคะ คาวไฮจากที่ดำปิดปีนะคะ ตอนนี้ก็ขาวผ่องนวลเลยนะคะ ได้ทำการขัดขี้ไคลของน้องออกให้หมดแล้วค่ะ พร้อมทั้งทำยาแนวด้วยนะคะ นี่ค่ะ เหมือนใหม่เลยนะคะ น้องดูสวยสง่างามมากเลยค่ะ จากที่ดูแบบโทรมๆหมองคล้ำมานะคะ ตอนนี้ได้ทำการทำสปาทั้งภายในภายนอกนะคะ ทำความสะอาดอะไหล่ขัดคาวไฮ นี่ค่ะ สวยใหม่เลยนะคะ คุณน้องดูดีมากเลยค่ะ หากใครนะคะสนใจที่จะทำสปากระเป๋า ก็สามารถส่งรูปหรือว่าสอบถามราคากันมาก่อนได้นะคะ หญิงยินดีให้บริการค่ะ ยังไงฝากกับร้าน Sakura Bag and Shoe Spa ด้วยนะคะ มี 2 สาขานะคะ มีที่นนทบุรีและที่สาขาเชียงใหม่ค่ะ ร้านอยู่ใกล้ๆกับเชียงใหม่แอร์พอร์ตนะคะ ไปแล้วนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ